สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีทุกคน
Sarin Kp
Sarin Kp
วันนี้เรากลับมา reaction กันอีกแล้ว วันนี้เรามา react เพลงของ
ITZY นั่นเองชื่อเพลง LOCO เนาะ
ใช่ก็คือเพิ่งปล่อย MV มาเมื่อเช้านี้เลย แล้วก็เลยแบบ
สดสดร้อน
มานั่ง reaction กัน เป็น ITZY เรียกได้ว่าก็แบบก็เป็นน้องสาวเราอีกคนนึงเนาะวงน้องสาว
ๆใช่วงน้องสาว ก็ทำมาตั้งแต่ที่เดบิวต์ที่เปิดตัวศิลปินมาเลยอะเนาะ
ใช่ใช่อ่ะไม่พูดมากทำเพลงเราแบบเราเห็นคนก็คาดหวังเพลงนี้ไว้เพราะว่ามันก็ดูแบบดูปังปุริเยเนาะอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่า
จริงจริง feel เกมเนาะ
Local
โลโก้
อุ้ย อุ้ยชอบ
โอ้ยเขามาเป็นธีมแบบชมพูเนาะ
อุ้ย ชอบเยจีเมื่อกี้
โอ้ยอุ้ยสวยขึ้นไหม
จริง
ยูจินผมยาวสวยนะ
อุ้ยหวานมากอุ้ย
น้องเล็กของเรานั่นเอง
อุ้ยหวานมากน่ารักอ่ะอุ้ย
อุ้ยมีความเป็นจิ้งจอก
อุ้ยอุ้ยแล้วหน้าแบบหน้าเฉียวๆหมวยๆอ่ะ
เนาะ เข้ากับชีมาก
แชยองสับมาก กับชุดแบบขนลูกไก่
ชุด ชุดจึ้งมาก
ชอบอ่ะชอบชอบชอบไอเนี้ย ใครนะเยจี
เยจี
<laughs> จำชื่อไม่ได้ละลืมละ
อุ๊ย ฉาบเข้ากับลีอามากเลยอะเป็นแบบ feel แฟชั่นเนาะ
อุ้ย อุ้ยชอบเนี่ยชอบชอบ
เลิศ เป็นสาวซ่ามากอะเพลงเนี้ย อุ้ย
นี่ก็เป็นแบบ พังๆหน่อยไหม
ใช่ใช่ใช่ ชอบยูจินจังเลย
อุ้ยชอบอ่ะชอบเซ็ตชุดชมพูอ่ะ อุ้ยเลิศนะไปแบบไปเต้นอยู่ บิลบอร์ดอ่ะ
เออ อุ๊ยเป็นแมว
อุ้ยเป็นแมว
<laughs> คอนโดแมว
เออเป็นแมวไง อุ้ยเลิศนะเลิศเด้อ
โอ้โห
อุ้ย
ท่าเต้น ITZY ต้องให้เรื่องท่าเต้นเนาะท่าเต้นชีแบบว่า
จริง มันเลิศนะมันดูเป็นแบบตามประสาตัวแม่นะไปเต้นอยู่ตรงบิลบอร์ดอ่ะ
ซิกเน เออ เออ
เลิศเด้อ
ดูแบบเกินต้าน เบรกแดนซ์ เกิร์ล
อุ้ยชอบอ่ะ
เออเออ อ๋อ ชีมีลูกเล่น
เอาแบบที่กำลังอัดอะไรอย่างงี้อยู่หรอ
อ๋อ
แบบถ่ายทำตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ โอ้ยไปฟังคอนเสิร์ต อะไรหรือมีภาคสอง
มันยังไม่จบอุ้ยชีมีลูกเล่นไง
อ๋อ เพลงมีความแฟชั่นมาก
ใช่ ก็ทำเองหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
เออเออเออ โอ้ยชอบยูจินมาก
ชอบอะ
Crazy in Love
เลิศอะ
เออ
คือ
คือ
คือเอาตรงๆ MV เนี้ยตอนแรกเราก็คิดว่าแบบจะออกมาเฉยๆแต่พอมาดูจริงๆแล้วแบบ
<laughs> อืมอืมอืม เวอร์นะ
พวก transition พวก mood and tone ทุกอย่างแบบเลิศหมดเลยอ่ะสวยแล้วชอบของใครนะเยจี
สวย ใช่ใช่ ชุดชมพูปะ เยที่เป็นแมวปะ
ใช่ที่เป็นแมวตอนแรก
detail เลิศมาก
ตอนแรกนึกว่าเป็นแมวแบบทำผมเป็นแมวอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆเอาอยู่บนคอนโดแมวอีกอ้าว
เออ จริง
คือแบบเลิศเลิศมากจริงๆอ่ะ
จริงนี่ชอบไบของเพลงนะเพลงแบบว่าเป็นสาวซ่าสาวซนมาก
อืม
แล้วก็แบบเพลงแฟชั่นจ๋ามากเลยเนาะแฟชั่นแบบ จึ้งมาก
จริงแล้วเราก็ชอบเราชอบยูนาที่แบบว่าชุดขาวอ่ะ
อืมอืมชุดชมพูใส่ชุดชมพูอะสวย
เออแบบสวยทั้งเออนั่นแหละแบบสวยสวยมากสวยแบบทุกคนเลยแล้วเพลงก็แบบ
จริง
โอเคเราคิดว่าโอเคอ่ะ
ใช่เพลงติดหูนะ
ใช่เราประทับใจตรงที่เราว้าวตรงตัว MV เนี่ยแหละ
อืม
มันเลิศอะมันเลิศจริงๆทุกคน อ๋อ แล้วก็มีช็อตหนึ่งที่ชอบมากเลย
ชอบไหม
ที่ขึ้นไปเต้นบนบิลบอร์ดอะ
อ๋ออีตรงนั้นอะนะ
ตอน ใช่แบบว่าตอนแรกนึกว่าเออแค่ถ่ายรูปเฉยๆแล้วเอาขึ้นไปเต้นเลยแบบมันดูเลิศมันแบบตามประสาตัวแม่เนาะมันดูเป็นตัวแม่จ่ริงต้องให้
ขนลุก ดูเป็นตัวแม
ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ไปกันแล้วถ้าใครอยากให้เรา react คลิปไหนหรือ react วงไหนอีกอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ถ้าเรามีเวลาว่างสัญญาจะทำให้จริงๆแน่นอน
จะทำให้แน่นอน
100% โอเควันนี้เราก็ไปแล้วบ๊ายบาย
넌 날 반쯤 미치게 만들어. You got me like crazy.